ถ้ารู้หลักก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ นี่ลองซื้อมาปอกเองนะครับเนี่ย แต่แนะนำอ่ะให้เขาปอกให้ดีกว่าลุงปอกพับพับพับได้เลยอ่ะ เรานี่แบบโอ้โห
ลักทุเลสุด
คนเรานี่ก็ช่างหากินเนาะ
มะพร้าวกับตาลไหนปอกง่าย
มะพร้าวปอกง่ายกว่า แต่มันก็ใกล้ๆกันเนี่ย คล้ายๆกัน ก่อนนี้ครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตาลหนึ่งทลาย ได้ประมาณนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวไปเก็บก่อน